ครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด EGR ซ่อมรถยนต์นะครับ วันนี้กับ รีโวนะครับ 2.8 ก็วันนี้แต้ม3 3 กับ 4นะครับของปีแรกนะครับ ของต้นปี ก็สภาพก่อนทำการล้างนะครับที่ 68,880 km นะครับ สภาพด้าน ทางเข้าช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนะครับ เขม่าเริ่มจับนะครับสูบหนึ่งนี้เริ่มแฉะแล้วนะครับสูบหนึ่งนี้ สูบ2 3เขม่ายัง แห้งอยู่แต่ก็จับตามผนังโดยรอบครับ ส่วนสูบ4ก็เขม่าเปียกนะครับจับเลยนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวทำการล้าง ส่วนสภาพของท่อร่วมไอดีนะครับ ก็เขม่าจับตามผนังด้านในเช่นเคยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็ ปิดไปเลยครับตัวนี้ ครับตัวนี้ก็เดี๋ยวทำการล้างแล้วก็ปิด เดี๋ยวกลับมารับชมกันครับ ภาพช่องพอร์ตไอดีหลังทำการล้างนะครับ ตรงช่องพอร์ตไอดีข้างฝาสูบนี้ เราได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะล้างให้ใสสะอาดที่สุดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปชมท่อร่วมไอดีกันครับ หลังทำการล้างนะครับท่อร่วมไอดีของ Revo นะครับ ภายในช่องพอร์ต ภายในช่องของท่อร่วมไอดีนะครับ หลังทำการล้างแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่ที่ท่าตะเกียบนะครับ บ้านอ่างเสือดำอยู่นะครับเป็น คันที่3นะครับ ก็ปีนี้ออกต้องทันที่ต้นปีเลยนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับของพี่เล็กนะครับ ติดต่อเข้ามาของ เฮียตีครับเป็นพี่ชาย สภาพด้านใน อันนี้คือเราทำการล้างแล้ว แล้วก็ชุด EGR เดินลิ้นเร่ง มอเตอร์ EGR แล้วก็ตัว EGR ทำการล้างแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทำการประกอบกันนะครับ ก็คันนี้ 1.9 เสร็จแล้วครับเมื่อวาน กับตัว 3,000 แล้วก็ตัว รีโวกำลังประกอบนะครับ